มันมีขุมทรัพย์อยู่ เนี่ยตอนนี้7:15คือกำลังจะหมดแล้ว มันเป็นปาท่องโก๋ที่กรอบมากแล้วก็ ไม่ต้องจิ้มนมจิ้มสังขยาเลยก็ได้ ชุดละแค่ 25 บาทเท่านั้นรสชาติกลมกล่อมมาก ต้องเดินไปซื้อค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fur Nation อรุณสวัสดิ์เช้าที่สดใสที่โคราชนะคะ คลิปก่อนๆนะเราเคยพาไปกินอาหารเช้าในกรุงเทพเนาะที่แบบไปร้านคาเฟ่สวยๆอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เรามาเปลี่ยนสไตล์กันบ้างจะพาไปซื้ออาหาร local จริงๆเรียกว่าอาหาร local ก็อาจจะไม่ถูกนัก เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือเหมือนแบบอาหารเช้าที่ทุกคนคุ้นเคยอะปาท่องโก๋หมูปิ้งอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปซื้อขนมจีนกลับกรุงเทพจากร้านเด็ดด้วย สาเหตุที่เราต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็รีบไปเนี่ยเพราะว่าร้านเหล่านี้นั้นตั้งแผงกันตั้งแต่แบบ6โมงเช้าทุกคนแล้วก็แบบ8-9โมงก็คือหมดแล้วบางร้าน7โมงก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปเดี๋ยวพาชาบูชาโคไปด้วยค่ะเพราะว่าไปซึมซับบรรยากาศมื้อเช้าที่โคราชกันไปค่ะ ลา ทุกคนคะนกที่ตื่นเช้าคือนกที่ได้กินปาท่องโก๋ตอนเช้าค่ะ ทอดใหม่ๆเลยอะคือร้านเนี้ยต้องมานะเราอยู่แถวสวายเรียงเดี๋ยวขึ้น location ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เพราะว่าปาท่องโก๋ของเขาอะมันจะไม่เป็นแบบตันๆแน่นๆเนาะเนื้อข้างในอะมันจะแบบโปร่งกรอบโอ้ยอร่อยมากอะทุกคนเราต้องไปเข้าแถวซื้อแล้วค่ะไปกัน ทุกคนเราต้องมาก่อนแบบ7โมง8โมงเช้านะเพราะว่าเนี่ยตอนนี้7:15คือกำลังจะหมดแล้วเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยรีบมานะคะ จากร้านขนมจีนนะถ้าใครตื่นเช้ามาแล้วนะมันต้องให้คุ้มก็คือเราต้องเดินต่อไปที่ร้านขนมจีนเป็นร้านขนมจีนที่อร่อยมากๆๆๆๆอีกร้านหนึ่งแต่ก็เหมือนกันก็คือต้องรีบมาช้าหมดจริงๆชุดละแค่25 บาทเท่านั้นรสชาติกลมกล่อมมากต้องเดินไปซื้อค่ะ ถึงร้านขนมจีนแล้วค่ะก็คือไม่มีชื่อร้านชื่อป้าสังวานเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ต้องสั่งต้องมากินชุดละแค่25 บาทเท่านั้นอร่อยมากรสชาติกลมกล่อมสุดๆวันนี้ชาบูชาโคเลยพามาซื้อนะคะเราจองไว้แล้ววันนี้เราจะซื้อกลับบ้าน16 ถุงเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรีบมานะไปซื้อกัน ยกไม่ได้แหละครบแล้วค่ะทุกคนกลับบ้านไปกินกัน ซื้อกลับกรุงเทพได้แหละ ทุกคนนกที่ตื่นเช้าก็จะได้กินหมูปิ้งด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หนองไผ่ล้อมเดี๋ยวขึ้น location ให้เหมือนเดิม มีหมูปิ้งขายมีอย่างอื่นขายด้วยเดี๋ยวไปดูว่าเขามีอะไรบ้างปกติเราจะซื้อแต่หมูปิ้งไม้ละ6 บาทนะ มันต้องรีบมาเหมือนกัน เพราะว่าสักประมาณแบบ 8-9 โมงเขาก็หมดแล้วเหมือนกัน หมูปิ้งเป็นอะไรที่ต้องกินนะ ไปค่ะ ทุกคนหมูปิ้งร้านนี้มันไม่ใช่หมูปิ้งแบบหมูปิ้งนมสดนะมันจะเป็นหมูปิ้งที่เขาว่าหมักเองแบบที่เราเคยกินกันตอนเด็กๆอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าไม่กินหมูปิ้งใช่ไหมก็มีทั้งไก่ย่างแล้วก็หัวใจย่างแล้วก็ตับย่างด้วยไก่12 บาทหัวใจ10แล้วก็ตับ12หมูปิ้งไม้ละ6เหมาไปเลยจ้า
ข้าวเหนียวร้านนี้ก็อร่อยนะคะ นุ่มมากเลยนี่ ข้ามวันข้ามคืนก็ยังนุ่มอยู่เลย
อร่อยจริง confirm
อร่อยจริง ละมุนลิ้นเลย <laughs>
ทุกคน มันมีขุมทรัพย์อยู่ เพราะฉะนั้น พี่แม่ค้าใจดีมากเลยอ่ะ มีช้อนตักขุมทรัพย์ไว้ให้เราด้วยไม่งั้นตอนแรกเราจะเอาช้อนมาเอง ขอบคุณนะคะ
ลูกค้าบางคนก็ชอบค่ะนะวันนี้มาทุกครั้งก็ต้
ชอบมาก
องขอตลอด
อ๋อ ก็เลยต้องมีช้อนไว้
ใช่ใช่ต้องมีไว้
บะหมี่แห้งสัก สองก้อน
บะหมี่เหมือนบะหมี่เหลืองลวก
มันจะได้กลิ่นควัน
แล้วใส่นะอร่อยมากเลย
ของน้ำจากหมูจะอร่อยมาก
ไม่เหลือไปถึงบะหมี่แห้งแล้วค่ะข้าวเหนียวเนี่ยแหละ ไม่เหลือไปถึงบะหมี่แห้ง
แค่นี้นะคะ
ผมทำกินประจำผมทำทานประจำเลยครับเป็นบะหมี่แห้งแล้วทำเองไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ทำเหมือนบะหมี่หยกแบบเหมือนบะหมี่หยกเป็ด
บะหมี่สักสองก้อน
ขอบคุณนะคะ
ย่างแต่ว่าเราเอามาทำ
แล้วก็
แต่ถึงบอกไงว่ามันไม่เหลือถึงบะหมี่ไง ได้แล้วจ้า อาหารเช้าของเรา
แถมน้ำพริกไปให้ลองชิมนะคะทานคู่กับ
อุ้ย
อ๋อ
ข้าวเหนียวก็อร่อยจะมีปลาร้าบองกับน้ำพริกตาแดงลองชิมดูนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราต้องรีบกินตอนที่มันยังร้อน อันดับแรกเลยอะอยากให้เห็นปาท่องโก๋ทุกคนอะเห็นปาท่องโก๋ปะ อย่างที่บอกมันเป็นปาท่องโก๋แบบ ไม่ใช่ปาท่องโก๋เนื้อแน่นๆข้างในอะมันเป็นปาท่องโก๋ที่กรอบมากแล้วก็ ไม่ต้องจิ้มนมจิ้มสังขยาเลยก็ได้เพราะว่าตัวปาท่องโก๋อะ มันอะมีรสชาติอยู่แล้วมันอาจจะเค็มๆนิดนึงเห็นไหมทุกคนมันโปร่งๆข้างในมันอาจจะเค็มๆนิดนึงแล้วก็แบบเป็นแป้งมันๆทอดกรอบๆอร่อยมากอะโดยเฉพาะ ตรงเกาะตรง ปลายๆอะไม่รู้ไม่ได้ยินเสียงไหมคือมันกรอบมาก นี่ขนาดซื้อแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วนะคือมันยังกรอบมากอยู่เลยเพราะฉะนั้นคู่ควรแก่การตื่นเช้าเป็นอย่างมาก อันนี้ก็เหมือนกัน อย่างที่บอกมันไม่ใช่หมูปิ้งนมสดมันเป็นหมูปิ้งที่เขาอะหมักเองเพราะฉะนั้นแล้วอะเวลาแบบเขาปิ้งใหม่ๆแล้วมันจะมีน้ำซอสซีอิ๊วซึ่งเราสามารถขอเขามาได้ด้วยอะดีมากเลยทุกคนไม้ละ6บาทเท่านั้นแล้วไก่ก็ไม้ละ12บาทอันใหญ่มาก อันใหญ่มากหมูไก่เลือกได้เลยแล้วก็ขนมจีนอันนี้เรายังไม่ได้แกะเนาะเพราะว่าจริงๆเราซื้อกลับกรุงเทพมันเป็นขนมจีนที่ชุดละ25บาทได้มาทั้งตัวขนมจีนน้ำยาแล้วก็มีชุดผักมาให้ด้วย เดี๋ยวเผื่อว่าทุกคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะมื้อเช้าไม่มีผักเลยก็ใช้ผักจากขนมจีนได้นะคะ ยังไงก็จริงๆอ่ะมันมีร้านอื่นอีกเยอะเนาะเดี๋ยวไว้เผื่อคลิปหน้าเราพาไปกินอาหารเช้ามื้อไหนอีกเป็นอาหารเช้าที่แบบมีความรู้สึกโฮมี่เนาะให้ความรู้สึกแบบโอ้สมัยฉันเป็นเด็กๆฉันกินอาหารเช้าแบบนี้จ้า ทุกคนต้องรีบไปกินอาหารเช้าแล้วนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆวิ่งเล่นด้วยก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพกันฝากความรักถึงเด็กๆที่บ้านทุกคนด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ กินไม่ได้นะ คนที่กินไม่ได้นะอันเนี้ย ไม่ได้เลยของมาม่าครับ ใครไม่จิ้มข้าวเหนียวก็คือพลาดอ่ะ อร่อยมาก อร่อยจริงอ่ะ